ใส่ก็เหมือนไม่ใส่นะครับ
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนหน้าเรือนไมล์แบบคนงบน้อยนะครับผมงบไม่ถึง50 บาทนะครับ อยากสวยแต่ไม่มีตังค์ลองทำวิธีนี้ดูครับ สวยเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็เตรียมอุปกรณ์มา2อย่าง ก็จะมีประแจเบอร์8แล้วก็ไขควงโง่ที่แถมมากับรถ1อัน แค่นี้แหละครับ แล้วก็มาถอดตรงนี้ครับ ถอดน็อตตรงนี้1ตัวไขควง แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีกครับนี่ อีก1ตัว แล้วก็ฝั่งนี้อีก1ตัวครับ พร้อมแล้วเราก็มาถอดกันเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็ถอด ออกอย่างนี้เลยนะครับผม หน้าตามันก็จะสกปรกซกมกหน่อยนะครับผม แล้วก็นี่มันจะมีเขาเรียกอะไรกิ๊บล็อกนะครับ ก็เอาไขควงนี่ดันออกมา อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม จากนั้นก็ประแจเบอร์8ขันตรงที่ปรับไฟสูงต่ำนี่ครับ ข้างล่างนี้ นี่ จากนั้นเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ถอดปลั๊กไว้ก่อน หรือว่าทิ้งไว้เลยก็ได้ครับ นี่นะครับ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเปลี่ยน ไฟหรี่นะครับผมถอดออกมา ส่วนของผมผมไม่ใส่นะครับผม นี่นะไฟเลี้ยวใครอยากเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยว แต่งไฟเลี้ยวที่เป็นสีๆแบบนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับผมอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนกลับแล้วเพราะว่า ตอนกลางวันมันไม่สว่างนะครับผม ใส่ก็เหมือนไม่ใส่ใส่ไฟเลี้ยวเดิมดีกว่า แค่นี้แหละครับต่อไปนะครับเราก็มาเปลี่ยนเป็นไฟเรือนไมล์นะครับผม นี่เราอยากได้สีอะไรเราก็จัดสรรตามความต้องการเลยครับ ก็อันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่เราก็ดูไฟเกียร์ไฟอะไร เราก็ถอดออกมาเปลี่ยนได้เลยนะครับง่ายๆครับ อย่างนี้อย่างนี้ ถอดออกมาเปลี่ยนได้เลยครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นดีเลย์ ด้วยนะครับ เป็นดีเลย์สามารถปรับกระพริบเร็วกระพริบช้าได้ นี่นะผมก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าไมล์กันครับว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนอยากได้ไฟตรงไหนก็ถอดเปลี่ยนได้เลยครับนี่ มีหลายแบบนะครับ โอเค นี่นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสตาร์ทแป๊บหนึ่งครับ นี่เลยครับผม ถ้าจะเป็น มันจะมี ไฟสองข้างนะครับเลือกเอาชอบสีไหนก็ใส่เอาตามใจชอบ แล้วก็มีไฟเกียร์ ส่วนเกียร์4ของผมก็จะเป็นไม่มีไฟนะครับเพราะว่ามันแสบตามากตอนกลางคืน โอเค แค่นี้แหละครับผมเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากได้ไมค์สวยๆแบบนี้นะครับงบไม่ถึง50 บาทเลยละกัน โอเคอยากได้สีไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับส่วนประกอบก็เหมือนถอดแหละครับง่ายๆครับ ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ